อ่า ปิ้งปลาเผาปลากินกันนะครับ
อาม่าจ้า
ที่ทุ่งนานะครับผม
บอกแล้วไปเอา
นี่นะฮะ มาดูกันเลย
บอกแล้วไปเอา
นี่ วันนี้มากับน้องการ์ตูน นี่น้องการ์ตูน เมื่อกี้กินส้มตำไปแล้ว อร่อยไหม เผ็ด เผ็ดเหรอ <chuckles> เผ็ดไหม
ทาน ที่ไหนมา
<chuckles> นี่ครับ
ไปเอาอันนั้นมาให้แน่
อันนี้ถ้าบ่อปลา
ในบ้าน
โอ้ยังมาใส่เนาะสุดนี่สิ
เนี่ยเราจะสูบน้ำกันออกให้หมดนะคะ
เออสุดจังสิล่ะซื้อน้ำซื้อ
แล้วเราก็จะลงไปจับปลากันนะครับ
เมื่อเช้าเบิ่งกันรับบ่ได้รับแต่บ่ได้บ่โซ่
รอจับปลารอจับปลาไม่รู้ว่ามันจะหมดตอนไหน
เออก็ยังเมื่อได้อยู่เอาคนทำงาน
นี่ อันนี้บรรยากาศที่นา
ไม่ไหว ลูกหิวน้ำนี่ถ้าเข้าไป
โอ้ยเมื่อรถ
กำลังแบบว่า
สิได้เมื่อ
เมื่อมันเลยแล้ว
มันบ่เมื่อ
มันมีปลาแล้วไปดูใกล้ๆดีกว่า
เมื่อยดิเลย อายคน
นี่นะครับที่นา
มื้อเช้าได้เบิ่งบ่ได้เด้
ส่งจนทีมว่า
ส่งจนถีบนะขาด
<chuckles> มานั่งรอทานนี่กัน หาปลา มีปลานี่มาดูปลา มันจะมีปลาบู่ด้วยนะ นี่ปลาบู่ไม่เคยเห็นปลาบู่
เห็นบ่เขาจับใส่ใหญ่มา
ปลาบู่แท้ๆเลย
บ่แล้ว
เออไปไว้ไว้ลูกหิวน้ำนี่เขาไปแข็งมาเลย
นี่นะ เนี่ยปลาบู่ มิ้นจับปลาบู่ให้หน่อย
มันบ่ได้ไปติเหรอ
มันสิเป็นหยังถอดส่งออกใส่แต่ส่งไม่เมื่อจ้ะ
เนี่ยปลาบู่
มาแนะนำอีกแล้ว
นี่
เหมือน
ปลาบู่ทอง
โอ๊ะ
<chuckles> การ์ตูนจับปลาบู่ทองเป็นไหม
จะไป
ไปจับเรือปลามันตายอ่ะนะ
เนี่ย นี่ปลาบู่ จับให้ดูหน่อย
แต่แพรมาใหายเว้ย
ไปแน
แต่อีเฟิร์นบอก
่
จับปลาบู่ให้ดูหน่อย มันจะไม่ค่อยมีสัญญาณ
เอาน้ำแข็งแล้วก็แก้วด้วยเด้อแป๊บซี่ มากินผับปลาเอาออกขับเอาขับไปหาแน่บอกบอกไอ้นิ้งมาหาบอกว่าสั้นเอาเป๊ปซี่ขวดนึงน้ำเขียวขวดนึงแล้วก็น้ำแข็งสิบบาทกะเล่ยี่สิบ
ลงไปข้างล่าง
แล้วก็อันอันเล่น่ะร้อยหนึ่ง
เข้าไปดู
จ้า มานู่นโมกเด้อนู่นโมกจักกอ
คอนเทนต์นี่ก็จะเป็นประมาณว่า
เกี่ยวพลาสติกนึง
เอ่อ หลากหลายนะฮะ อยากลงอะไรก็ลง
ได้มอด
อยากทำคลิปอะไรก็ทำ
ได้เพิ่มมา
ช่วงนี้ก็หลายคนนะครับ ถามว่าหลายคนนะครับ ถามว่า เอ่อ อยากดู เอ่อ เป็น เอ็ม วี นะฮะ อยากดูเป็น เอ็ม วี แต่ว่าครูนนท์ก็ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ทำครับ เดี๋ยวสัก เดี๋ยวข้าง อ่า เดี๋ยวครั้งหน้านะครับ จะทำ M เป็น เอ็ม วี ให้ดูนะครับผม ทุกคนอยากดูเยอะมาก นี่ มา การ์ตูนจะต้องเดิน น้องการ์ตูนจะเดินไปไหน
เป็นเดินมา
เดินเล่นอยู่ เดี๋ยวไปดูซิว่า เราไป ไปดูทุ่งนาซิ มาเดินมาตรงนี้ เดินมา เดินมาดูทุ่งนาก่อน เดี๋ยวเดินมาดูทุ่งนา มาเลยมา นี่ ตอนนี้ก็อากาศก็
ร้อน
ร้อนนิดนึงนะฮะ นู่น เฮ้ย เราไปดูตรงนู้นไหม การ์ตูนไปดูนี่ นี่นะครับ สัญญาณไม่รู้จะดีหรือเปล่านะครับ ยังไงก็ เฮ้ย สัญญาณไม่ค่อยดี นี่นะครับ ที่น้ำจากตรงนู้นน่ะ น้ำจากตรงนู้นมันก็จะไหลมาตรงนี้
เฮ้ยมันมัน มันไม่ชอบมากเลย มันเอา
ข้างในนี้ก็จะเป็นที่ขอหวยนะครับ เป็น เป็นที่ขอหวยนะครับ ข้างในนี่ตรงเนี้ย เดินเข้าไปตรงนี้ก็จะเขาจะขอหวยกันนะฮะ อันนี้ก็เป็นน้ำที่เขาไหลมา นี่
น้ำมันเยอะ
เนี่ยน้ำเนี่ยไหลมาจากตรงนู้น ที่เพราะว่า เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ เพราะว่าตรงนั้นน่ะ เขาจะสูบปลากัน เดี๋ยวจะไลฟ์สดสูบปลาให้ดูนะครับ แต่ว่าตอนนี้คือรอให้น้ำมันออกมาก่อน เราเดินไปดู นี่นะฮะ น้องการ์ตูน มาน้องการ์ตูนเราไปดูตรงนั้นกันปะลูก เราเดินไปดูว่าเขาสูบน้ำกันหรือยัง อยากพาไปดูนะครับ ที่เขา เอ่อ ขอหวยกันแล้วถูกนะฮะ แต่ว่า ตอนนี้ก็คือ
มันจะไปได้ไหมนี่
นี่เดินมาตรงนี้ เดินเข้ามา แต่ว่าสัญญาณไม่รู้ว่าดีหรือเปล่า
ไปละ ไปละ
ไม่รู้จะมีสัญญาณหรือเปล่านะฮะ กดเข้ามา เราเข้าไปดูกัน
มีข้าวน้อยด้วย
ฮะ
เจอของปลาด้วย
ใช่ เจอกล่องข้าว เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะฮะ สถานที่ที่ ที่เราได้มา ที่เราได้มาบูชา เป็นศาลนะฮะ แล้วแต่ความเชื่อนะครับผม เข้าทางไหนทางนี้บอก
หาต้นคอหัวอยู่ตรงไหน
ตรงไปนี่บอก สัญญาณอาจจะไม่ค่อยดีหรือเปล่าไม่แน่ใจ เข้ามาในที่ลึกๆแล้ว
หาต้นคอหัวอยู่ตรงไหน
อยู่ไหนอะ เราเดินเข้าทางไหนอะ ฮะ เดี๋ยว วันนี้เราออกไปทางนู้นดิ หรือว่าเดินเข้ามาทางนี้
เดี๋ยวลงป่านะคะครู
จะหลงหรือเปล่า <laughs> อยู่ในลึกมาก อยู่หลืบ เดี๋ยวนะ อยู่ฝั่งนู้นนุ่นการ์ตูนเราเราเดิน
ไม่กล้าเข้าไปอ่ะกลัวหลง
ไม่หลงมานี่ เดี๋ยว เดี๋ยวคุณนนท์พาไป มานี่ ไปดูกัน มานี่ เคยเดินเข้ามาแล้วหน จะเป็นแบบเหมือนป่า สัญญาณดีหรือเปล่าไม่รู้ นี่ นี่เข้ามาตรงนี้การ์ตูน นี่นะฮะ
ที่เจอเห็ดด้วย
ไหนตรงไหนเห็ด
นี่
นี่นะครับ นี่นะครับ
นี่เลย
เออ ให้อยู่ตรงนี้
ครูคะครูจะมา
อะไรนะ
ครูจะมาขอเหรอ
ต้องให้พี่มิ้นมาขอ นี่นะครับ เจอแล้ว ที่
มันไกลมากมันขึ้นมาบน
นี่นะครับ ไหว้ก่อน อันนี้ ศาลปู่นะครับ ที่จะมาขอ
เจอกันไม่บอกนะ
มาขอโชคขอลาภนะครับผม สัญญาณไม่ค่อยดี ใช่ครับ สัญญาณไม่ค่อยดี เพราะว่าเข้ามาในนี้ครับ
ค่ะเสียงอะไรอ่ะ
เนี่ยครับ เพราะว่าอันสัญญาณในนี้ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าอยู่ในป่าเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ย้อนเข้าไปดู อ่า ย้อนหลังได้นะครับผม หวย มีอะไรไหม เห็นอะไรไหมครับ ขออนุญาตนะครับ นี่ครับก็
มันมีคนมาขูดอ่ะ
อืม สัญญาณไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เดี๋ยวค่อยเดินไปตรงนี้ ปกติท่านจะให้หวย แต่ว่าตอนนี้ก็คือเข้ามาไหว้ก่อนนะฮะ ยังไม่เห็นน่ะ
ตรงบันได
มีเห็นป่ะการ์ตูนเห็นไหม
ไม่นะเห็นแต่เสียง
ไหมอันนี้เลขอะไร ยังไม่เห็น สัญญาณนี้หรือเปล่า เฮ้ย เลขสามอะ
ไหนอ่ะ
สามนี่ สาม เลขสาม
สาม
ใช่ไหมอะ สามอะไรอะ
ไม่เห็นนะ
สามอะไร เห็นเลขสาม
สามหนึ่ง
ไหนหนึ่ง หนึ่งอยู่ไหน ขออนุญาตนะครับ นี่นะครับ
ผู้ขาตรงนี้มีไหม
มีไหมอะ
แถวเนี้ย
ไหนตรงไหน อันนี้เลขอะไร อุ้ย เหมือนเลขเก้าเลยไหม เห็นไหม เห็นเหมือนเลขเก้าไหม
เห็น
เลขเก้ากับอะไร
เห็นเลขเก้าตัวเดียว
เลขเก้าตัวเดียวเหรอ ดีแล้วสัญญาณ โอเค มันก็จะแบบนี้ครับ จะสัญญาณดีๆหายๆ ขาดๆหายๆ เพราะว่าตอนนี้อยู่ที่ อยู่ในป่า อยู่ในนี่เลยนะครับ นี่นะครับ อันนี้จะเป็นต้นไม้ สวยมาก นี่ สูงขึ้นไปเลย คือจะตรงนี้จะเป็นทุ่งนานะครับผมที่สมัยก่อนเขาจะมาเผาถ่านกันอยู่ที่เนี่ยนะครับ นี่นะครับ ขออนุญาตนะครับ จะเห็นเป็นเลขเก้า นี่เลขเก้า เก้าอะไร
สามเก้าแล้ว
ฮะ
สามเก้า
สามเก้าใช่ปะ นี่นี่เลขเก้า นี่นี่เลขเก้า ใช่ไหม เก้าแล้วก็อะไรเมื่อกี้สามเหรอ ตรงนี้เลขสามไม่จำอันนี้
สามเก้า
อันเนี้ยสามเห็นไหมเห็นไหมเลขสาม สามเก้าอ่ะเก้าสามสามเก้า สามเก้าเก้าสาม
ครูคะหนูว่าตรงที่มันมีเศษขาวๆมันน่าจะมี
นั่นไหน ตรงไหน ไหนการ์ตูนลองมองซิการ์ตูนเห็นไหม ลองหนูดูหนูลองดูซิ เผื่อมี
ครูคะ
ตรงไหน อันนี้ตรงต้นไม้นะครับ สามเก้าเก้าสาม แล้วแต่วิจารณญาณในการชมนะครับเพราะว่า อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ แต่ก็ยังมองไม่ ค่อยเห็นเท่าไหร่เพราะว่า เราก็ไม่ได้เพ่งเนาะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันใหม่แต่ว่า ได้สามเก้าเก้าสามนะครับ สัญญาณขาดขาดหายหาย แล้วแต่เราจะมองนะครับว่าเราจะมองเป็นเลขอะไร เนี่ยเห็นไหมอันนี้ก็เลขสามน่ะ เห็นไหมตรงเนี้ยเห็นไหม
ครูคะมันเหมือนมีคนมาจูดน้ำแดง
อืมเป็นธูปไงธูปธูปที่แบบว่า
เลขศูนย์
เนี่ยเลขสาม
เลขศูนย์
ศูนย์ศูนย์เก้าสามเหรอ อันเนี้ยเห็นเลขสามนี่เลขสาม น่าจะ เป็นเลขสาม
ในนี้เลขศูนย์
ไหน ตรงไหน
มีเสียงเลย
อืม
หนูได้ยินเสียงอะไรหนูหลอนหมดเลยอะ
อะไรนะ
หนูได้ยินเสียงอะไรหนูกลัว
ป่ะงั้นก็ออก <laughs> เดี๋ยวเจอกันนะครับสาธุไหว้ก่อนขอให้ลูกมีโชคมีลาภ ป่ะ เดินไป เดี๋ยวเดี๋ยวอันพี่มินเขาจะมาขออีกเขาขอใหม่เดี๋ยวเขาเดินมา สัญญาณไม่ค่อยดีอ่ะ มันแบบมันจะขาดขาดหายหายเดี๋ยวมันก็มาเดี๋ยวมันก็ขึ้นอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวเราไปดู
ลงเรียบร้อย
ฮะ
ลงแล้ว
นี่แหละเดินลงไป มาทางนี้ นู่นเดินเดินเดินนี่ เข้าไปทางนู้นเออ นั่นแหละ
นี่ไง
ฮะ เนี่ยเห็ด เห็ดอะไรอ่ะ
ไม่รู้สิ
<chuckles> กินไม่ได้หรอก เห็ดอันเนี้ย
มีแต่หมูตาย
เดี๋ยวเราไปดูว่าเขาเผาป่าเสร็จหรือยัง อืม สุกปลา อันนี้สุกหรือยัง
ถูกแล้วจ้า
อันนี้สุกแล้ว
แล้วไม้มาด้วยนะ
จ้ะ
ไปเอาแก้วมาเนี่ยแก้วนี่นี่น้ำแข็งใส่นี่มาเทเอา
อันนี้เสร็จแล้ว เอาจานมาใส่มิ้น
โอ้ย มันสิทางหนาฉัน
ทางไหน
นัดมาเอานัด
เขาส่งมาแต่ซุ่มซุ่มซุ่มส่วนหมดนี่แล้วเห็นขี่รถมาเสียงเปียงเปียงอยู่เราเบียร์อะไร
ที่ใส่
นี่ เห็นไหมเขาเขามาส่งผมอ่อน
ดึงเนี่ยหางดึงหาง เออ แมลงวันเยอะมาก
อุ้ยไส้มัน
อุ้ยใส่ไหม
ตับมันด้วยนะเว้ย
อ่า
เอาเทน้ำจิ้มใส่
เดี๋ยวเรามาค่อยมาดูกันใหม่นะแป๊บนึง
มาไปกินน้ำ
ดูป่า
ยังก็
ไปแม่แบ่ง คืออะไร
เบิ่งแหน่แต่งตัวมามามาเห็นงานนี่บ่ได้มาบ่
มาดู มีแมลงวันเต็มเลย
ขี่รถจะมาหอดมาสูบปลาเด้อเอ้าว่าซั่น
นี่ป่า
ก็หาแต่ถูกก็ได้ร้าน ใจให้ได้สามร้อยหรอก นอนถ้ากินโดดปรากฏแมงก็เอามาใส่ตู้เย็นไปแล้ว
เดี๋ยวค่อย